ถ้าคุณเป็นคนผมหยิกหรือผมหยักศกที่มีอาการผมแห้งชี้ฟูไม่เป็นทรง และกำลังมีความคิดว่าจะไปดัดผม หรือว่าจะไปยืดผมดี อย่าเพิ่งไปร้านทำผมค่ะ ฟังคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วคุณจะต้องทำยังไงกับผมของคุณดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาโลกแตก ก็คือปัญหาผมแห้งชี้ฟู ไม่ว่าจะเป็นของคนผมหยิกหรือว่าผมหยักศก เราต่างก็มีปัญหาเดียวกันค่ะ ปัญหานี้มันเป็นปัญหาระดับชาติ ไม่มีใครเข้าใจหรอกนอกจากคนหัวอกเดียวกันสาเข้าใจคุณค่ะ สาผ่านจุดนั้นมาก่อน สาเคยเป็นคนหนึ่งที่ผมแห้งชี้ฟูมากๆ ทำยังไงก็ไม่เป็นทรง แต่คุณรู้ไหมคะว่าสาแก้ไขปัญหายังไง สาไปยืดผมหรือเปล่า หรือว่าสาไปดัดผมซ้ำ ใช่ค่ะ เมื่อก่อน สาก็จบลงด้วยการไปยืดผม ยืดผมเสร็จแล้วไม่ได้ดังใจค่ะเพื่อนค่ะ พอผมที่มันงอกมาใหม่ มันก็หยิกอีก เพราะอะไร เพราะเราเป็นคนผมหยิกถูกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นไหนๆมันก็หยิกแล้ว ไปดัดซ้ำซะเลยดีไหม สาก็ไปดัดซ้ำเหมือนกันค่ะ พอไปดัดผมมาแล้วนะคะ คิดว่าจะได้ผมลอนสวยๆ ไม่ต้องทำอะไรเยอะที่ไหนได้ ไม่รู้จักวิธีรักษาผมดัดค่ะ เพราะฉะนั้นเงินที่สาเอาไปดัดผม มันก็ละลายไปกับแม่น้ำใช่ค่ะ เงินที่สาเอาไปดัดผมเหมือนกับสาเอาเงินไปละลายแม่น้ำไปทิ้งเปล่าๆ เพราะว่าสาไม่รู้จักวิธีการดูแลรักษาผม สุดท้ายสาได้ผมที่หยิกฟูมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆ สาอยากให้คุณนะคะ กลับไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุค่ะ ไปดูซิว่าการที่เรามีผมหยิกแห้งชี้ฟู หรือว่าผมหยักศกแห้งชี้ฟูเนี่ย ปัญหาจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตรงไหน ปัญหาของคนผมแห้งชี้ฟูนะคะ เกิดจากมอยเจอไรเซอร์ที่อยู่ในเส้นผมของคุณนั้น มันลดน้อยลง หรือที่เรียกกันง่ายๆ คือขาดมอยเจอไรเซอร์ในเส้นผมนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ค่ะ เพียงแค่คุณต้องใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมที่มีสารเคมีน้อยๆ เช่น ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารพาราบีน ไม่มีสารพาราเฟน สารเคมีเหล่านั้นจะไปชะล้างความชุ่มชื้นที่อยู่ในเส้นผมของคุณ และนั่นก็จะทำให้ผมคุณยิ่งแห้งและก็ชี้ฟู อีกอย่างหนึ่งที่สายอยากจะแนะนำให้คุณใช้นะคะ ก็คือการหมักผมค่ะ เพราะว่าการหมักผมเนี่ยจะเป็นการฟื้นฟูเส้นผมที่เร็วมาก แล้วก็ได้ประสิทธิภาพดีด้วยค่ะ สายอยากให้คุณนะคะไปหาผลิตภัณฑ์ครีมหมักผมที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกนั้น จะมีสารเคมีน้อยกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาด อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ shea moistures เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ และก็เป็นครีมหมักผมที่มีมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นมากๆ ถ้าคุณหมักผมอย่างน้อยๆอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคุณจะสัมผัสถึงความนุ่มของเส้นผม อย่างที่2ก็คือคุณได้ช่วยให้เส้นผมมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนั่นเองค่ะ และผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งที่สายอยากจะแนะนำให้คุณไปลองหามาใช้ดูนะคะ คือผลิตภัณฑ์ที่เขาทำมาสำหรับการแก้ไขปัญหาผมชี้ฟูนั่นเอง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า anti fuss อย่างที่สาบอกไว้ตอนแรกใช่ไหมคะ มีปัญหาตรงไหนกลับไปแก้ตรงนั้น ถ้าคุณมีปัญหาผมฟูก็ไปหาตัวช่วย เพื่อจะให้ผมฟูของคุณนั้นมันลดน้อยลง ก็คือไปหาผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับแก้ไขปัญหาผมชี้ฟูโดยเฉพาะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณกลับไปศึกษาถึงต้นตอของปัญหาที่ทำให้ผมคุณแห้งชี้ฟูแล้วเนี่ย คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปยืดผม หรือว่าไปดัดผม ไปเพิ่มสารเคมีให้กับเส้นผมของคุณ เพราะนั่นจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามสานะคะ ทิ้งข้อความไว้ได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ และถ้าคุณอยากจะให้สาทำวิดีโอแบบไหนไม่ว่าจะเป็นสำหรับคนผมหยิกหรือว่าคนผมดัด ก็ทิ้งข้อความไว้ได้ที่ใต้วิดีโอนี้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย